ก่อนดูคุยแซ่บโชว์อย่าลืมกด
Subscribe และกดกระดิ่ง
จะได้ไม่พลาดความแซ่บค่ะ
แขกรับเชิญคนต่อไปของเราครับเป็นแขกรับเชิญที่บอกว่าเรียกได้ว่าสาวสุดแซ่บใบเฟิร์น
จ้ะ
กำลังจะมีข่าวดีได้ข่าวว่าวางแผนเข้าสู่ประตูวิวาห์ต้นปีหน้านี่แล้ว
เนอ
ไม่รู้ว่าวันนี้จะมาประกาศฤกษ์แต่งงานหรือเปล่าเตรียมงานแต่งงานไปถึงไหนแล้วแล้วอยู่ดีจะมาเสียห้าล้านเหมือนพี่ไหมตอนแต่ง
อืม เออ
<laughs> ยินดีต้อนรับน้องหญิงสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่สาวพี่สาวเราเออ
เป็นไง
ห้าล้าน
ห้าล้านเตรียมไว้ยัง
เยอะเหมือนกันนะคะ
เตรียมยัง
เยอะเหมือนกันเนาะ
เยอะสิ
<laughs> ไม่เดี๋ยวนี้มันมีเอ่อเรื่องโควิดแล้วมันช่วยทำให้ scope เล็กลงได
อ๋อโอเค
แล้ว
้
เออ
มันเป็นยังไงแล้วมันเดินทางไปถึงไหนแล้วเรามีคุยคุยกันบ้างหรือยัง
ก็ ณตอนนี้ก็สองครอบครัวคุยกันแล้วค่ะ รับทราบทั้งคุณพ่อคุณแม่พี่ตุลคุณแม่น้อยด้วยอะไร
ค่ะ
อ๋อเห
ค่ะ
เงี้ยค่ะ
รอแม่น้อยว่าไงอะ
แม่น้อยก็โอเคทุกอย่างอยู่แล้ว
แม่น้อยแม่น้อยเขาก็อยากมี
แม่บอกโอ้รีบๆไปสักทีอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไปไหน
ไม่ใช่ ไม่รีบๆแต่งไปสักทีอะไรอย่างเงี้ย
เอาอย่างนี้คือแต่งก็ออกจากบ้านเหรอ
ค่ะค่ะก็คิดว่าน่าจะแต่ว่าคุยกันไว้ว่าถ้าถ้าแต่งก็คงเป็นแต่งเข้าก็เอ้ยเขาเรียกว่าอะไรแต่งเข้าป่ะไปอยู่บ้านผู้ชาย
อ
เออเออเออ
อ่าแล้วก็
ืม
อ๋อ
เสาร์อาทิตย์ก็มานอนกับคุณแม่อะไรอย่างงี้
เออแม่น้อยไม่คิดถึงหรอถ้าอย่างนั้นอ่ะ
อืมอ่ะ
ก็คงคิดถึงแต่ว่าเราก็
ก็คุย
บริหารเวลาแหละ
อืม
ทางบ้านอยากรู้ว่าแม่น้อยเรียกสินสอดไปเท่าไหร่
โอ้ยไม่ได้พูดเรื่องนี้กันเลยค่ะก็แล้วแต่เลยไม่มีก็ได้นะจริงๆแล้ว
จริงเหรอ
จริงเหรอแต่วันนั้นแม่น้อย่มาเขาก็พูดนะว่าไม่มีก็ได้วันนั้นที่ที่เขามาคุย
ใช อืมใช
เฮ้ยบ้านพี่
่
กับเราอะ
ก็ไม่มี
อะไรนะ
พี่ตอนพี่แต่งก็ไม่มีจริงๆ
ใช่ใช
ใช่เหรอ
จ่ริงเขาไม่มี
บ้านเฟิร์นเนี่ยพ่อเนี่ยขยันเรียกจังเลยสองล้านสองล้านเนี่ย
<laughs>
ไม่มีใครสักคนเรียกจังเลย
<laughs>
เดี๋ยวก่อนงั้นงั้นอย่างนี้แสดงว่าตอนนี้มีฤกษ์เรียบร้อยแล้ว
เออ
ก็จริงๆมีไม่ถึงกับคำว่าฤกษ์ค่ะเพียงแต่ว่าก็ดูช่วงเวลาเพราะว่าจริงๆไม่ได้ดูเรื่องฤกษ์เลยดูแค่ว่าเพื่อนจะสามารถบินมาได้เมื่อไหร่เราห่วงพวกเจนนี่อะไรอย่างเงี้ยที่ยังอยู่แบบ
อ๋
ที่ที่เป็น
ที่ยัง
อ
สองสองราตรีของเราอืม
อยู่ต่างประเทศหรือเพื่อนหรือคุณป้าที่อยู่ต่างประเทศที่แบบอยากให้เขาได้มาอะไรเงี้ยดูเป็น timing พวกนั้นที่เหมาะสมมากกว่า
อืม อืมอืม งั้นแสดงว่าตอนนี้ไม่ได้ที่ฤกษ์มันอยู่เพราะว่าโควิด
ใช่เราอยากให้แบบคนที่รักเราคนที่เรารู้จักจริงๆอยู่ในวันนั้นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
พอจะเป็นไปได้ไหมพี่หญิงว่ามันจะเป็นปีหน้าพอจะเป็นไปได้ไหม
คือจริงๆก็คิดว่าคงเป็นปีหน้าละค่ะ
อืม
อื ม
โหก็
แล้วช่วงเอาจริงแล้วตอนนี้กำลังเตรียมตัวเข้างานแต่งเนี้ยเจ้าบ่าวเขาดูแลดีเหมือนพี่ไหมเน่
<laughs> พี่ดูแลยังไงพูดเผื่อเขาจะแบบเผื่อเขาจะได้ได้ยิน
มากพี่ดูแลดีมากไม่จริงจริงจริง
เออ
เขาเขาไม่ทำเหรอ
ไม่เผื่อจะได้เอาพี่พีเคเป็นแบบอย่างอะ
เช่นอะไรบ้างอ่ะ
ไม่ก็ดูแบบดูแลยูแบบพายูไปทานข้าวไปเที่ยวไปช้อปปิ้ง
อ๋อก็มีบ้างแต่คงไม่ถึงขั้นพี่พีเคขนาดนั้น <laughs> ก็มีดูแลกันปกติค่ะก็สม่ำเสมอตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้อะไรเงี้ยไม่ได้มีอะไรหวือหวา
พี่มันเวอร์พูดเลย สำ เขาเรียกว่าสำคัญสุดคือความเสมอต้นเสมอปลาย
ใช่
ค่ะ
และอย่างนี้ต้องมีคอร์สเจ้าสาวไหมหนวดนี้อะไรวะหนวชวีพัน
ค่ะ ทำผิวอะเหรอ
เออขัดสีชวีผิว
เออขัดสีชวีพัน
คู่หญิงคงเป็นลักษณะแบบวิ่งออกกำลังให้ผอมอะไรอย่างเงี้ยออกกำลังอะไรอย่างเงี้ย
เออเอาหุ่นเอาหุ่น
เอาใช่เพราะ
สวยก็ได้แต่ชุดสวย
เป็นเป็นเป็นแบบคอร์สเจ้าสาวแบบเล่นเป็นแบบ CrossFit อะไรอย่างเงี้ยออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย
มีด้วยเหรอ ไม่แต่รู้ว่าที่สามีฟิตมาก แล้วเราก็ฟิตด้วยเหมือนกัน แสดงว่าแทนที่ไปขัดผิวอะไรอย่างนี้ไม่ไปวิ่ง
ค่ะ ไม่น่าจะเป็นไทยไปวิ่งไปออกกำลังกายไปแบบอะไรอย่างเงี้ย
เอ
เออ
มากกว่า
อ
แต่เขาบอกว่าอีกหนึ่งสิ่งที่ช่วยเสริมสร้างให้แบบว่าเขาเนี่ยหลงเสน่ห์ในตัวผู้หญิงก็คืออะไรมันมีแบบมีเคล็ดลับอยู่
ก็ นอกเหนือจากเรื่องของการดูแลในเรื่องของผิวพรรณรูปร่างหน้าตาแล้วกลิ่นก็เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าอย่างที่หญิงบอกว่ากิจกรรมของหญิงเองแต่ละวันมันเยอะมากทั้ง
ค่ะ
อืม
วิ่งทั้งออกกำลังกายทั้งแบบ outdoor indoor fitness ต่างๆนั้นเรื่องของกลิ่นสำคัญมากก็เลยต้องดูแลเรื่องกลิ่นมากกว่าเรื่องอื่นเลยด้วยซ้ำ
อืม
อืม
ค่ะ
อ้าวแล้วถ้าพูดถึงกลิ่นแล้วถ้าเกิดมารายมารายการเราคุยแซบโชว์ทุกคนรู้อยู่แล้วว่า Madame fin คือคนในวงการใช้กันเยอะมากเพราะกลิ่นมันหอมมาก
ค่ะ ถูก
แต่หญิงเนี่ยรู้จัก Madame fin ได้เพราะว่าพุทธจุ๋ยอ๋อเหรอ
จุ๋ยใช่ค่ะเพราะว่าจุ๋ยกับพุทธเนี่ยก็หญิงสนิทกับจุ๋ยมาหลายปีแล้วเพราะเล่นละครด้วยกันแล้วก็มีอยู่ปีหนึ่งที่บังเอิญไปเจอกันที่ฮ่องกง
อืม
แล้วเราก็แบบเอ้ยทำไมแบบไปฮ่องกงก็จะกินของผัดผัดทอดทอดเยอะแล้วทำไมเขายังตัวหอมอยู่อะไรเงี้ย
เออ อืม
อืม
เราก็เลยแอบถามก็เลยได้รู้ว่าจุ๋ยใช้น้ำหอม Madame fin มาตลอดเราเลย
อืม
แนะนำให้เรารู้จักกับ Madame fin จนกระทั่งเราก็เอามาใช้จนได้เป็นพรีเซนเตอร์สองปีแล้วใช่
อ๋อเหรอพรีเซนเตอร์มันต้องอย่างนี้เขาเรียกว่าใช้เองใช้จริง
<laughs> ใช่
อืม
จนได้เป็นพรีเซนเตอร์แสดงว่าคุณมั่นใจในผลิตภัณฑ์ของ
ค่ะ
Madame fin
ใช่ค่ะแล้วก็พอปีที่สองเนี่ยก็เริ่มแตกลายมีมีครีมที่เป็นแบบลักษณะพกพาได้ด้วยอะไรเงี้ยครีม
อืม
อืม
ทาผิวที่เป็นกลิ่นกลิ่นหอมด้วยใช่ค่ะ
ซึ่งเขาบอกว่าต้องถ้าเกิดทาผสมกันทั้งโลชั่นด้วย
อืม
กลิ่นก็จะยิ่งติดทนนานมากขึ้นใช่ค่ะ
ไอ้ครีมด้วยใช่แล้วก็ฉีดน้ำหอมด้วย แล้วก็ยังสามารถผสมกลิ่นขวาซ้ายได้หมดเลยใช่ไหม่
ใช
วันนี้คุณเอาตัวไหนมาให้ดู
ก็วันนี้ต้องบอกว่าเป็นโปรโมชั่นที่แบบว่าพิเศษมากๆ คือวันนี้ Madame fin ถ้าหลายๆคนได้ดูหลายๆรายการนะคะ ก็จะเห็นสองกลิ่นนี้อยู่แล้ว
ค่ะ
เป็นกลิ่นที่ขายดีมากๆของ Madame fin แต่ตอนนี้ Madame fin ออกกลิ่นใหม่ล่าสุดเลยเป็นเป็นแบบว่า Summer Collection
อ๋อเหรอ
ซึ่งเป็นกลิ่นที่เรารู้สึกว่าเราชอบมากๆ
อืม
เป็นขวดนี้ค่ะ
ใช่หอมมาก
ใช่คือ หอมแล้วเหมือนแบบผู้ชายก็ใช้ได้ผู้หญิงก็ใช้ได้ กลิ่นเหมือนแป้งเด็กอะพี่
อืม มันเป็นหอมกำลังพอดีพอดีสีฟ้าเนี่ยเฟิร์นชอบที่สุด
ใช่กลิ่นเหมือน เหมือนแป้งเด็กแบบเบาๆ รู้สึกแบบสบายๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม ฉีดเมื่อไหร่ก็ได้ได้ทุกโอกาส
ใช่ จะ
ทำไม
เออ
ฉีดเช้าฉีดเย็นฉีดกลางคืนได้หมดเลย
พอพี่ได้กลิ่นพี่รู้สึกรักตัวเองมากยิ่งขึ้นอ่ะ
โอ
โอ
ไ
้
้
ง
ย
อะไรของเขาอะวันเนี้ย
<laughs> ใช่ค่ะก็ก็วันนี้ก็เลยอยากจะมีโปรโมชั่นที่ได้ขวดเก่าสองแบบ
เออ
แล้ว
ค่ะ
อืม
ก็ได้กลิ่นใหม่ล่าสุดด้วย
ขวดเก่าสองแบบที่บอกนี่คือสีแดงนี่คือตัวตัว
ตัว Fin in Love ค่ะ
ฟินอินเลิฟ
แล้วก็มอร์ฟิน
แล้วก็มอร์ฟินจริงๆสีเขียวก็เป็นสีที่ใครๆชอบหลายอัน
อืม
ใช่จริงๆแต่ก่อนเนี่ยหญิงใช้สีนี้ประจำเลยนะเพราะว่าตอนเช้าเวลาตื่นขึ้นมาแล้วเราไปวิ่งตามสวนอะไรเงี้ย
อืม
คนจะมาขอถ่ายรูปเราก็จะรู้สึกว่าเออรู้สึก fresh fresh รู้สึกส
อ่า
บายๆเขาได้กลิ่นเราเขาก็รู้สึกว่าเออเป็นการเริ่มต้น refresh ของตัวเองในต้นวันที่แบบรู้สึกสบายๆกลิ่นเหมือนต้นไม้อะไร
ค่ะ
อืมอืม
เงี้ยค่ะแต่ตอนนี้ก็แอบใช้กลิ่นนี้ไปด้วยเพราะว่าหอมจริงๆอันนี้กลิ่น
อืม
ตัวใหม่ล่าสุดนี้ใช่ไหมมันชื่ออะไรกลุ่มนี้
เหมือนใช่ตัวใหม่ล่าสุดเป็น อ่าตัวนี้ชื่อ Finish ค่ะ
ซึ่งฟินิชซึ่งเราก็ภาษาผสมสามอันหรือสองอัน
finish
ใช่สามารถผสมด้วยกันได้หมดเลย
ก็ได้
จริงๆแล้ว
ใช่ค่ะ
อืม
เป็นไหมพี่หญิงเวลาเราเข้าฉากถ่ายละครน่ะแล้วถ้าสมมติเราไม่ได้
อืม
ฉีดอ่ะ
คือจริงๆนะแบบสมมติเราถ่ายตอนเช้าอย่างเงี้ยก่อนจะพักเที่ยงอ่ะหลังพักเที่ยงเราก็ต้องเติมนิดนึงเนอะเพื่อความมั่นใจเพราะว่าบางทีเราถ่ายทำเอ่อถ่ายละครกับนักนักแสดงหลายๆท่านบางทีเหงื่อก็ออกแล้วอะไรเงี้ยเราก็ต้องดูแลตัวเองเช่นกัน
เออ ถูก อืม ใช่เราเป็นไงเราก็เป็นเหมือนกันเวลาฉีดอะไรเงี้ยยิ่งแบบช่วงนี้แสดงกับแบบว่านักแสดงแบบว่าหล่อๆเงี้ยเราก็ต้อง
ใช่ค่ะ
นั่นไง
เอาหน่อยไงใกล้ๆอ่ะใกล้ๆเขาไม่งั้นอาย
นั่นไง อย่าให้ข่าวถลุดออกมานะเพราะวันนี้พี่แอบเห็นแล้วแต่ยังไม่พูด เอาเก็บไว้อาทิตย์หน้าแล้วกัน
เออ เออ
ค่ะ
อ่ะวันนี้อย่างที่บอกพี่หญิงมีโปรโมชั่นมาด้วย
ใช่ค่ะก็
ขนมาเยอะเลย
สำหรับโปรโมชั่นวันนี้นะคะ ก็ซื้อ Madame fin สอง ขวดเนี่ยปกติราคา สามพัน บาท วันนี้นะคะจ่ายเพียงราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทและแน่นอนค่ะ แถมอีก หนึ่ง ขวดซึ่งเป็นกลิ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะนี่ขวดนี้เลยทั้ง
อืม
สาม ขวดนะคะ แล้วก็แถมครีมนะคะ เป็นโลชั่นตัวหอมอีกนะคะ อีก สาม หลอดทั้งหมดนี้นะคะ เป็น หก ชิ้นด้วยกันเลย ปกติราคาเกือบ หกพัน บาท แต่วันนี้จ่ายในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ
อืม
ซื้อสองแถมสี่
ใช่ใช่ ซื้อ สอง แถม สี่ เลยก็สามารถ เอ่อ add ไลน์มาได้เลยนะคะ ที่ แอทฟินเก้าหก นะคะ หรือ ศูนย์สอง ศูนย์สามศูนย์ ศูนย์ศูนย์สามสาม ค่ะ
ยิงพี่ถามหน่อย
ค่ะ
พี่เคยเนี่ยพอพอ Madame fin มาที่รายการอย่างเงี้ย มีบางคนเขาก็แบบ message ผ่าน Facebook มาบอกว่า
อืม
พี่ หนูไปซื้อข้างนอกอ่ะ มันถูกกว่าตั้งเยอะ
อืมแต่อันเนี้ยของจริงแน่นอน
อืม
อ๋อนั่นหมายถึงว่ามีโอกาสปลอม
อืม
เป็นของปลอม
สูงมากเลย
ใช
ใช่ค่ะ คือห่ลายๆครั้งหญิงเห็นแบบว่าเอ่อคนแบบมาถามเหมือนกันว่าเอ้ยมีแบบพกพาด้วยไม่มีนะคะ คือมีไซส์นี้เท่านั้น
อืม
อ๋อเห
ถ้า
ซึ่งมันก็
รอ
เล็กกว่านี้หรือเป็นลักษณะพกพาอันนั้นคือของปลอม
พกเออ อืม
นั่นไง
ค่ะ
แล้ว
จริงๆแล้วเนี่ย Madame fin ของจริงก็ไม่ได้ราคาที่จับต้องไม่ไม่ได้เนาะ
ใช
ใช่ราคากำลังดีแล้วก็ที่สำคัญหนึ่งขวดเนี่ยใช้ได้นานมากแล้วก็ติดทนนานมากๆแล้วก็สำหรับวันนี้เป็นโปร
เอ่ อ ค่ะ
เก้า เดือน เก้า ด้วยนะคะก็เรียกได้ว่า
อืม
โอ้วันนี้วันดี
โอ้วันดีนะคะก็
วันดีวันแห่งการช้อปปิ้ง
ใช่วันงานช้อปปิ้งวันนี้ก็ห้ามพลาดเลยสำหรับโปรโมชั่นนี้ค่ะ
เอาย้ำอีกทีนะครับ น้ำหอม Madame fin สองขวดปกตินะเกือบ สามพัน บาท แต่วันนี้คุณจ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วผู้ชมที่สั่งซื้อตอนนี้เลยนะ เราหญิงจัดให้เลยน้ำหอมอีก หนึ่ง ขวด แล้วก็โลชั่นอีก สาม หลอด ซึ่ง หก ชิ้นเนี่ยปกติเกือบ หกพัน บาท แต่วันนี้จ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะ เท่ากับซื้อ สอง แถมไป สี่ ถ้าสนใจเราไปต่อไลน์นะครับที่ แอทฟินเก้าหก หรือโทร ศูนย์สอง ศูนย์สามศูนย์ ศูนย์ศูนย์สามสาม หรือสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอก็ได้นะเวลาฉีดแล้วถามจริงๆว่าที่เจ้าบ่าวเขาว่าไงเขาชอบกลิ่นไหนมากที่สุด
เขาชอบจริงๆเขาชอบมอร์ฟินก็คืออันอันอ่าสีเก่าที่ที่ว่าเป็นสีขายดีอยู่แล้วสีเขียว
มอร์ฟีนก็คือสีสีเขียว อ่ะสีเขียว
อืม
ใช่ค่ะแต่ว่าพอตอนนี้เรามีกลิ่นนี้ finish ขึ้นมาเขาก็รู้สึกว่าเอ้ยอันนี้ก็ดีนะมันเขาเป็นคนชอบกลิ่นเบาๆสบายๆเนื่องจาก
อืม
อืม
ว่าเขาเป็นคนแบบว่าวิ่งออกกำลังกายอะไรเงี้ยถ้าแบบฉีดอะไรที่เป็นผู้หญิงมากๆเขาอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยกลิ่นอาจจะแบบ หวานเกินไปหรืออะไร
เคยแบบว่าเขามาถามถามเราแล้วแบบอ่ะขอมีมีอะไรที่เหมาะกับพี่บ้างไหมให้พี่ลอง
เคยแต่ว่าคนคนนั้นเขาก็จะแบบว่าถ้าฉีดเขาฉีดข้อมือนะอะไรอย่างเงี้ยใช่คนนั้น
อืมตรงนี
อืม
ผิวเขาแพ้ง่าย
้
นอกจากพุทธจุ๋ยแล้วใครใช้อีกนะ
นิดนึงค่ะ โหพี่ใหม่พี่ใหม่ก็ใช้ค่ะพี่ใหม่เจริญปุระ
อ่า
อืมเยอะ
เอ่อเยอะเลยค่ะแล้วก็มีพี่ธัญญา
อ่า
อืม
ใช่พี่ธัญญาด้วย
พี่ย่าอืมเขาก็ใช้
หลายคนเลยใช
อ๋อใช้ด้วยเหร่อใช่ชอบไหนสุด
เขาก็ใช้มาดามฟินเขาชอบเขาจะนี่ไงก็ไปบอกพี่บอกสีฟ้านี่คือแบบโดนมากคือจริงๆ
อ๋อเหรอ
อืม
น่ะสีเขียวก็ใช้ประจำอยู่แล้วเราจะใส่สีเขียวเนอะออกกำลัง่กายนู่นนั่นนี่
หอมจริงๆใช
ตกลงชอบฟ้าหรือเขียว
อะไรอย่างเงี้ย ได้หมดผสมกันยิ่งเลิศ
แล้วตอนที่ใช้เขียวคนนั้นเขาว่าไง
คนนั้นเขาไปแล้วไง
ย้ำอีกทีกันละกันนะครับซื้อน้ำหอมมาดามฟินใหญ่เริ่มนะสองขวดปกติกับ สามพัน บาทวันนี้จ่ายไปแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับและเฉพาะผู้ชมที่สั่งซื้อมาตอนนี้นะหญิงจัดให้น้ำหอมอีกหนึ่งขวดโลชั่นอีกสามหลอดหกขวดเนี่ยปกติเกือบ หกพัน บาทแต่วันนี้จ่ายเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเท่ากับซื้อสองแถมไปสี่สุดคุ้มมากเลยครับไลน์ได้ที่
แถมสี่
แอทฟินเก้าหกหรือว่า ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สามหรือสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอก็ได้เออแล้วอย่างนี้แม่น้อยใช้ไหม
ใช้ค่ะคุณแม่ใช้กลิ่นนี
แม่น้อยต้องมีอ่ะ แม่น้อยต้องมีแบบว่ามาให้แม่ใช้บ้างสิ
้ ใช้ประจำพกติดกระเป๋าเลยเวลาไปถ่ายละครตอนนี้เขามีละครแล้วนะแล้วก็ไปรายการอะไรเงี้ยเขาจะฉีดประจำ
อืม อ่า
อ๋อเหรอเอาทา
ใช่
เออ
งบ้านฝากถามมาว่าใช้พอใช้ปั๊บนี่คุณว่าที่สามีติดเรามากขึ้นไหมหรือติดเรามากอยู่แล้ว
<laughs> เขาก็เหมือนเด
อันนั้นแนิ
มก็ยัง
อยากให้
่
ไม่ไปไหนนะก็ยังไม่ไปไหน
พี่หญิงพูด เอออยากให้พี่หญิงพูดหน่อยเพราะว่าคนทางบ้านก็ถามกันมาเยอะว่า
ค่ะ
มันจะหอมจริงเหรอเนี่ยชอบมีคำถามนี้เยอะมากคนที่ดูรายการเพราะว่าเราเขาเห็นมาดามฟินเยอะแยะมากมายพี่หญิง confirm หน่อยว่าใช้แล้วมันหอมจริงหอมติดทนนานยังไงบ้าง
หอมจริง ค่ะ หอมจริงๆหอมติดทนนานจริงๆถ้าเราฉีดแบบสมมติถ้าเราฉีดหนึ่งวันเนี้ยแล้วมีการเติมในระหว่างวันถ้าเราอาบน้ำกลางคืนเนี่ยตอนกลางคืนเรานอนเรายังจะได้กลิ่นเบาๆหอมๆนะคะก็ช่วยบางกลิ่นเนี่ยช่วยทำให้เราแบบคลายความเครียดแล้วก็สามารถหลับได้สบายมากขึ้นด้วยใช่กลิ่นสำคัญมากจริงๆจ๋า
อื ม กลิ่นเนี่ยเป็นส่วนสำคัญเนาะ
อ่านด้วยอ่าน
หญิงแนะนำให้เฟิร์นหน่อยจะได้มีแฟน เนี่ยพี่ก็จะแนะนำเลยว่าอันเนี้ยดีจร
จ้ายังไงจ๋า เฟิร์นชอบิด้วย
งๆใช่
เอ้ย
ดีจร
เบาๆสิเออเนี่ยแต่แต่ชอบจริงชอบจริง
ิงๆเรารู้ได้ไงว่าเขาไม่มีเขาอาจจะมีแต่เขาอาจจะแบบปิดไว้ก็ได
เขามีแต่พี่พูดไม่ได้
้
อืม
มาโทรได้เลยนะครับที่ ศูนย์ สองศูนย์
เนี่ย
สาม ศูนย์ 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 สาม สาม หรือว่า ไลน์ แอดฟิน เก้าหก สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอก็ได้นะครับหญิงขอบคุณมากๆเลย
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากนะ
ขอบคุณค่ะ
พักกันสัก
คะ
อุ้ยคุณผู้ชมคะกำลังดูสนุกเลยค่ะ ถ้าคุณผู้ชมอยากดูอะไรสนุกๆแบบนี้นะคะ กดที่นี่เลยค่ะ subscribe Orange Mama ค่ะ